ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ สูสีสุดแล้วซัตตันยกหงเต็งสองรองจากเรือ คริสตันอดีตหอกทีมชาติอังกฤษแสดงทัศนะเชื่อว่าฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลคือทีมที่จะเข้าใกล้กับการเป็นผู้ท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มากที่สุด ซีซั่นก่อนหงแดงน่าผิดหวังจบอันดับ ห้า แถมช่วงซัมเมอร์เสียแกนหลักอย่างฟาบินโญกับจอร์แดนเฮนเดอร์สัน อย่างไรก็ตามผลงานในเกมล่าสุดพลิกชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยังถิ่น โดยจำนวนผู้เล่นน้อยกว่าทำให้ซัตตันเชื่อมั่นยกลิเวอร์พูลเป็นทีมวางอันดับสอง ผมคิดว่าลิเวอร์พูลคงจะเป็นทีมเดียวที่สามารถสร้างความกดดันให้แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้มากที่สุดซัตตันผู้เคยค้าแข่งกับเชลซีแสดงทัศนะออกรายการของ บี บี ซี สัปดาห์ก่อนลิเวอร์พูลเหลือสิบคนและทำได้ดีแล้วในการชนะบอร์นมัธแต่การทำแบบนั้นที่นิวคาสเซิลคือการประกาศศักดาครั้งใหญ่ ผมยังคงคิดว่าแมนซิตี้จะเป็นแชมป์ลีกแต่ลิเวอร์พูลต้องการผลงานแบบเมื่อวานนี้และหากเก็บโมซาลาห์ไว้ได้พวกเขาจะยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆฤดูกาลที่แล้วดิโก้โชต้ากับหลุยส์ ดิอาซสองแนวรุกบาดเจ็บรบกวนพลาดลงไปหลายนัดขณะที่โคดี้กัคโปกับดาร์วิน นูนเญซซึ่งเพิ่งย้ายมายังไม่สามารถระเบิดฟอร์ม ผมนึกไม่ออกว่าทีมไหนในพรีเมียร์ลีกที่ขุมกำลังแนวรุกจะมีความแข็งแกร่งเท่าลิเวอร์พูลซัตตันกล่าวต่อ เมื่อมองไปที่แผงเกมรุกลิเวอร์พูลสามารถปล่อยโชต้ากับนูนเยสไว้บนสำรองได้และนั่นคือขุมกำลังที่น่าเกรงขาม ซาลาห์พึ่งพาได้เสมอส่วนดิอาซกับโชต้าบาดเจ็บไปซะส่วนใหญ่ในซีซั่นก่อนขณะที่นูนเยสมีปีที่แปลกประหลาดแต่คุณสามารถเห็นความสามารถในตัวเขา นูนเยสแข็งแกร่งวิ่งเร็วและดูมีความอันตรายเขายิงประตูทั้งสองลูกอย่างเฉียบคมซึ่งมีความเป็นไปได้ที่เขาจะเรียกความมั่นใจจากเกมนี้และเริ่มใช้มันผลักดันทีมอย่างแท้จริง สปอร์ต แปดเก้าศูนย์ รายงานว่าดาร์วิน นูนเยสให้สัมภาษณ์ว่าผมมีความรู้สึกโกรธเป็นเรื่องธรรมดาที่ผมจะต้องนั่งอยู่ที่ม้านั่งสำรองในเวลานี้แต่ผมก็มองไปถึงข้อดีของมันเพราะเมื่อไรก็ตามที่ผมได้รับโอกาสแล้วผมก็จะพิสูจน์มันให้ผู้จัดการทีมเห็นผมต้องการอยากที่จะพิสูจน์ตัวเองเสมอ เจอร์เก้น คล็อปป์เป็นผู้จัดการทีมและผมเองก็ให้ความเคารพความคิดเห็นของเขาผมแค่ต้องทำงานหนักต่อไปอย่างเงียบๆและผมจะทำงานของตัวเองในนาทีที่ผมได้รับ การได้กอดกับคล็อปป์หลังเกมมันแสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์ที่ดีของเรานั้นเป็นอย่างไรผมมีความสุขมากกับช่วงเวลาของผมที่ผมได้มีโอกาสที่ดีได้ช่วยเหลือทีมแบบนี้และหวังว่าผมจะได้รับโอกาสเพิ่มมากขึ้นจากการเล่นของผมในเกมนี้ ตอนนี้ผมพูดภาษาอังกฤษได้ไม่มากแต่ถ้าเพื่อนร่วมทีมพูดกับผมช้าลงหน่อยผมก็จะเข้าใจมากขึ้นผมกำลังอยู่ในการเรียนภาษาสัปดาห์ละสองครั้งครั้งละสี่สิบนาที เทรนต์ต้องโดนด้วยดีนยันฟานไดค์สมควรเจอไล่ออกไมค์ดีนอดีตผู้ตัดสินคนดังยืนยันว่าเฟอร์กิลฟานไดค์สมควรโดนไล่ออกแล้วและเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ควรไปอาบน้ำด้วยอีกคนหนึ่ง เซนเตอร์ชาวดัตช์โดนจอห์นบรูคไล่ออกจากสนามระหว่างเกมชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสองต่อหนึ่งซึ่งเป็นจังหวะที่มีการถกเถียงกันมาก อีกจังหวะคือการที่เทรนต์น่าจะโดนเหลืองสองจากการไปตัดฟาวล์ใส่แอนโทนีกอร์ดอนตอนต้นเกมแต่ก็รอดตัวได้เล่นจนครบเก้าสิบนาที ดีนกล่าวถึงกรณีของฟานไดว่า ฟานไดอาจโดนบอลแต่หลังจากที่เตะตัดอเล็กซานเดอร์อีซักแล้ว การปะทะของเขารุนแรงและชัดเจนว่าเป็นกรณีที่เข้ากับการขัดขวางโอกาสการทำประตู นั่นคือเหตุผลว่าทำไมจอห์นบรูคต้องแจกใบแดงให้เขาทันทีและทำไมสจวตแอดเวล วี เอ อาร์ ถึงสนับสนุนการตัดสินใจ แน่นอนว่าฟานไดไม่เห็นด้วยเหมือนที่ไปพ่นคำใส่เครกพาวสันกรรมการที่สี่ซึ่งเป็นเรื่องล้ำเส้น มันขึ้นอยู่กับว่ารายงานของกรรมการเขียนอย่างไรฟานไดอาจพบว่าตัวเองมีปัญหากับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมนะ คำด่าแบบนั้นไม่เคยเป็นเรื่องง่ายต้องยกเครดิตให้พาวสันที่ยังนิ่งในสถานการณ์เดือดแบบนั้น ต่อกรณีของเทรนนั้นดีนบอกว่าเทรนต้องการฟรีคิกหลังโดนแอนโทนีกอร์ดอนผลักใส่แต่ไม่ได้ มุมมองของบรูคอาจโดนตัวของกอร์ดอนบังอยู่แต่มันเกิดขึ้นต่อหน้าพาวสันผู้ตัดสินที่สี่และควรที่จะเรียกฟาวล์ หากลิเวอร์พูลได้ฟรีคิกบรูคก็ไม่ต้องแจกใบเหลืองให้อาโนที่ทุ่มบอลทิ้งการเตือนแบบนี้ไม่ต้องคิดเลยนะ นักเตะรู้ดีว่ากรรมการเข้มงวดในเรื่องนี้อาโนควรรู้ดีว่ามันจะทำให้เขาโดนจดชื่อ อาโนต้องยอมรับว่าตัวเองโชคดีที่ไม่โดนเหลืองสองตอนที่ไปทำฟาวล์กอร์ดอนเพื่อหยุดเกมรุกของนิวคาสเซิลพวกเราส่วนใหญ่คาดหวังว่าบรูคจะล้วงไปที่กระเป๋า แอดเวลไม่สามารถเข้ามาแทรกแซงได้เพราะ วี เอ อาร์ ไม่สามารถเข้ามาเกี่ยวข้องกับการแจกใบเหลืองได้ ความผิดเกินหนึ่งกระทงอดีตเป่าชี้เฟอร์กิลฟานไดค์ควรโดนแบนสี่นัด มาร์คเฮาซี่อดีตผู้ตัดสินในระดับพรีเมียร์ลีกอังกฤษแสดงความเห็นว่าเฟอร์กิลฟานไดค์กองหลังกัปตันทีมลิเวอร์พูลควรจะโดนแบนสี่เกมจากพฤติกรรมที่แสดงออกมาในเกมที่หงส์แดงชนะนิวคาสเซิลยูไนเต็ดสองต่อหนึ่ง นัดดังกล่าวฟานไดค์โดนใบแดงไล่ออกจากสนามเพราะกรรมการจอห์นบรูคมองว่าการที่เขาทำฟาวล์อเล็กซานเดอร์อีซักมันเป็นการขัดขวางโอกาสทำประตูที่ชัดเจนอย่างไรก็ตามดาวเตะชาวดัตช์ไม่เห็นด้วยอย่างมากจนประท้วงอยู่พักใหญ่ก่อนที่เขาจะเดินเข้าอุโมงค์ของสนามโดยเขาถึงขั้นพูดใส่ทีมเชิ้ตดำว่านี่เป็นการตัดสินที่น่าขำชิบหายด้วย เฮาซี่เผยว่าฟานไดจะโดนแบนหนึ่งนัดจากการที่ได้รับใบแดงโดยตรงแต่ผมเชื่อว่ามันควรจะต้องเพิ่มโทษแบนของเขาแน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับรายงานของบรูคอีกทีแต่การที่ผู้นำคนใหม่ของลิเวอร์พูลใช้คำเชิงหมิ่นประมาทรวมถึงใช้คำพูดที่ดูรุนแรงกับกรรมการมันมีค่าเท่ากับการโดนใบแดงอีกหนึ่งใบนั่นเท่ากับการโดนแบนสามนัดและเมื่อเอาไปรวมกับใบแดงที่เกิดขึ้นจริงๆก็จะทำให้ฟานไดค์ควรโดนแบนรวมสี่เกมมันเป็นบทลงโทษที่สมเหตุสมผลกับพฤติกรรมที่ย่ำแย่ของเขา อดีตเปาวัย หกสิบสอง ปีบอกด้วยว่าพฤติกรรมของฟานไดค์มันไม่ใช่พฤติกรรมที่ดีของคนเป็นกัปตันทีม วงการฟุตบอลต้องไม่ทนต่อการที่มีคนพูดข่มเหงกรรมการมากไปกว่านี้แล้ว ดังนั้นสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ เอฟ เอ จึงต้องตอกย้ำในเรื่องนี้ และลงโทษเฟอร์กิลฟานไดค์กับพฤติกรรมที่ยอมรับไม่ได้ของเขาในเกมกับนิวคาสเซิลเมื่อวันเสาร์ กัปตันทีมคนใหม่ของลิเวอร์พูลมีความประพฤติต่ำกว่ามาตรฐาน เมื่อพิจารณาถึงการที่พวกเขาเป็นหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่ที่สุดของพรีเมียร์ลีก ผมรู้ดีว่าฟานไดค์เพิ่งเป็นกัปตันทีมมาสามนัด นับตั้งแต่ที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบีย แต่ถ้าผมเป็นเจอร์เก้น คล็อปป์แล้วก็ ผมก็คงจะคิดกับตัวเองแล้วว่าเฟอร์กิลทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีหรือเปล่า การกระทำของฟานไดค์ยังมีผลต่อวงการฟุตบอลทั่วโลกด้วย กรรมการจอห์นบุ๊กตัดสินใจได้ถูกแล้วที่ไล่เขาออกจากการที่เขาขัดขวางโอกาสทำประตูของอเล็กซานเดอร์อีซัก แต่ฟานไดค์ไม่ยอมรับคำตัดสิน พร้อมกับใช้เวลาไปทั้งหมด สอง นาที ยี่สิบแปด วินาที นับตั้งแต่ตอนที่ถูกไล่ออกไปจนถึงตอนที่เดินเข้าอุโมงค์ ทัศนคติกับพฤติกรรมแบบนั้นมันไม่ดีพอสำหรับกัปตันทีมคนใหม่ของแอนฟิลด์ จุดเปลี่ยนดาร์วิน นูนเญซ ขอขอบคุณบทความจากบอบู ดาร์วิน นูนเญซ ผงาด หนึ่ง นับตั้งแต่ลิเวอร์พูลซื้อตัวโคดี้กัคโปมาร่วมทีม ขณะที่หลุยส์ ดิอาซหายเจ็บพร้อมกลับมาลงสนามอีกครั้ง ดาร์วิน นูนเญซก็ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงน้อยลง หน้าเป้าติดกัคโปปีกซ้ายติดดิอาซ แถมยังมีดิโก้โชต้าที่เล่นได้ทั้งสองตำแหน่งเป็นคู่แข่ง สอง สิบเอ็ด นัดสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้วที่กองหน้าทีมชาติอุรุกวัยผู้นี้ได้ลงเล่น เขาลงเป็นตัวจริงในทุกรายการทั้งหมดแค่ ห้า นัด ถูกเปลี่ยนตัวออกทุกนัดสำรอง หก นัด โดยยิงได้เพียงประตูเดียวเท่านั้น สาม เริ่มต้นฤดูกาลนี้ดาร์วิน นูนเญซจึงกลายเป็นตัวสำรองอย่างถาวร สอง เกมแรกของซีซั่นเจอร์เก้น คล็อปป์ใช้ดิโก้โชต้าเป็นหน้าเป้า ส่วนเกมล่าสุดใช้โคดี้กัคโปเป็นฟอลไนน์ สี่ กระทั่งเขาถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองแทนที่อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ ในนาทีที่ เจ็ดสิบเจ็ด น้องนุ่นใช้เวลาแค่ สี่ นาทีมีโอกาสตะบันเป็นครั้งแรกและตุงตะข่ายทันที ก่อนจะสวมบทฮีโร่ผู้ซันโวประตูชัยให้หงแดงในช่วงทดเจ็บ สถิติเกมล่าสุดลงเล่น ยี่สิบ นาทีสัมผัสบอล เก้า ครั้ง สับไก่ยิง สอง ครั้ง ยิง สอง ประตูใบเหลือง หนึ่ง ใบ ห้า เกมล่าสุดดาร์วิน นูนเญซที่เคยใช้โอกาสสิ้นเปลืองมีโอกาสทำประตูแค่ สอง ครั้งเป็น สอง ประตูสำคัญ ช่วยให้ลิเวอร์พูลกลับมาจากอเวจีอันแสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณเพชฌฆาต แม้มันช่างเฉียบคมและเด็ดขาดดีนักแหล และบางที สอง ประตูนี้อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนทำให้ดาวเตะค่าตัว แปดสิบห้า ล้านปอนด์ผู้นี้อุดมด้วยความมั่นใจมากขึ้น พลางยึดตำแหน่งตัวจริงกลับมาอย่างถาวร โรมาโน่ผู้สื่อข่าวระดับแนวหน้าของตลาดนักเตะแสดงมุมมองส่วนตัวถึงการย้ายทีมของพ่อค้าแข้งในซัมเมอร์นี้ก่อนที่ตลาดส่วนใหญ่ในลีกชั้นนำของยุโรปจะปิดตัวในวันที่หนึ่งกันยายนโดยเขายกให้การเซ็นสัญญาระหว่างเรอัลมาดริดกับจูดเบลลิงแฮมรั้งอันดับหนึ่งหลังจากสตาร์ทีมชาติอังกฤษอำลาบรูเซียดอร์ทมุนด์ไปร่วมทีมดังของลาลิก้าด้วยค่าตัว แปดสิบแปด ล้านปอนด์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโรมาโน่ระบุว่าราชันชุดขาวเซ็นสัญญาระดับ masterpiece เลยทีเดียวหลังจากการกระชากเบลลิงแฮมไปจากอกของลิเวอร์พูลได้สำเร็จ สำหรับอันดับสองตามทัศนะของนักข่าวอิตาเลียนคือบาร์เซโลนาซึ่งคว้าอิลคายกุรกันไปจากแมนซิตี้ได้แบบไม่เสียเงินเลยแม้แต่แดงเดียวเนื่องจากกองกลางจอมเก่าไม่ต่อสัญญากับเรือใบสีฟ้าโดยโรมาโน่ยกย่องสตาร์ดอยว่าเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกประเมินฝีเท้าต่ำที่สุดในโลกในรอบสิบปีที่ผ่านมา ถัดมาในอันดับสามกูรูตลาดนักเตะยกให้เป็นดีลที่อาร์เซนอลลงทุนเป็นเงินก้อนโตหนึ่งร้อยห้าล้านปอนด์ซื้อเดแคนไรซ์ไปจากเวสต์แฮมแต่เขากระตุ้นให้กองเชียร์ปืนใหญ่อดทนรอดูผลงานของมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษกันอีกนิด ด้านโดมินิค โซโบสไลที่ย้ายจากอาร์เบไลป์ซิกมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลด้วยค่าตัวหกสิบล้านปอนด์รั้งอันดับที่สี่ตามมุมมองของโรมาโนขณะที่อันดับสุดท้ายได้แก่ทียานี่ไรเดอร์ที่เอซีมิลานคว้ามาจากอาร์เซอัลมาในราคายี่สิบล้านยูโรซึ่งโรมาโนชี้ว่าเป็นดีลที่ยอดเยี่ยมเนื่องจากเขามั่นใจว่ากองกลางดัชดีพอที่จะรับบทหนักกับการเป็นตัวแทนของซันโดโตนารี อย่างไรก็ดีโรมาโนทิ้งท้ายเพิ่มเติมว่าโมฮัมเหม็ดคูดุสกองกลางที่เวสต์แฮมดึงมาจากอาแจ็คในราคาสามสิบแปดล้านปอนด์เป็นดีลที่จะทำให้เดอะแฮมเมอร์มีพิษสงในเกมรุกมากขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ